ข้อดีของการทานน้ำนะครับก็คือหนึ่งช่วยระบายความร้อนนะครับสองช่วยในระบบเผาผลาญนะครับสามช่วยปรับสมดุลนะครับแล้วก็ช่วยให้เราขับโซเดียมต่างๆที่เรากินเข้าไปนะครับในร่างกายความเค็มต่างๆนะครับแล้วก็ช่วยทำให้ห่างไกล จากโรคไตนะถ้าดื่มน้ำเยอะๆในวันหนึ่งนะครับแล้ว วิธีการดื่ม หลังจากนี้นะครับจะอธิบายวิธีการดื่มขอให้ติดตามต่อไปนะครับสวัสดีครับผม Khoon Muscle Man ครับวันนี้จะมาชี้แจงจะมาอธิบายให้ชัดเจนเรื่องการดื่มน้ำนะครับซึ่งในคลิปที่แล้วผมก็ อธิบายการดื่มน้ำไม่ละเอียดหลายคนก็ถามว่าทำไมต้องเอาน้ำหนักตัวคูณสี่สิบคูณอะไร จริงๆแล้วตามหลักที่ถูกต้องมันจะคำนวณอีกแบบหนึ่งแต่ไอ้ที่ผมคำนวณอ่ะมันเป็นคำนวณ โดยส่วนตัวผมแล้วก็นักกีฬาส่วนใหญ่จะคำนวณประมาณนั้นนะครับเพราะว่า นักกีฬาเนี่ยเสียเหงื่อเยอะเลยต้องดื่มน้ำเยอะนะครับจริงๆขั้นต่ำถ้าเป็นนักกีฬาที่มีรูปร่างใหญ่โตหรือว่าเป็นนักวิ่งนักอะไรแน่นอนครับว่าน้ำแต่ขวดนี้ หนึ่งจุดห้า ลิตรวันนึงต้องกินประมาณทั้งสามลิตรนะครับแต่ถ้าการคำนวณที่ถูกต้องเลยนะเอาที่ถูกต้องเลยก็คือ ใช้น้ำหนักตัว หารสองแล้วก็คูณ สองจุดสอง แล้วก็คูณสามสิบจะเท่ากับ ปริมาณน้ำที่ต้องดื่มต่อวันเช่นสมมุติว่าผมสมมุติว่าผมหนักเจ็ดสิบ เอาเจ็ดสิบ หารสองคูณ สองจุดสอง แล้วก็คูณสามสิบนะครับ จะได้ปริมาณน้ำที่ต้องดื่มต่อวันเช่นถ้าผมคำนวณมาเมื่อกี้ก็จะได้ตกประมาณ สองพันสามร้อย มิลลิลิตรนะครับ สองจุดสาม ไอ้ สองพันสามร้อย นะครับ สองจุดสาม มิลลิลิตร นะครับ สองลิตรสามนะครับ ซึ่งขวดเนี้ยมีปริมาณ หนึ่งจุดห้า ลิตรแล้วนะครับ คือถ้าจะดื่มให้พอดีต่อวันต้องมีขวดนี้หนึ่งขวดแล้วก็มีขวดเล็กหนึ่งขวด แต่ถ้าเกินดื่มเกินไปไม่มากก็ไม่เป็นไรครับดีต่อสุขภาพครับทำให้ผิวสดชื่นทำให้การปรับสมดุลในร่างกายดีแล้วครับ แล้วก็ทำให้ เยี่ยวเราเนี่ยเวลาเข้าห้องน้ำใสซึ่งจะเป็นห่างไกลจากโรคไตนะครับผมจะไม่ใช่สายวิชาการจ๋านะครับแต่ว่าไอ้ข้อมูลการคำนวณเหล่านี้ผมจะเอามาจากการอ่านตามเว็บไซต์อ่านหนังสือนะครับแล้วก็การถามผู้ที่รู้เหมือนกันนะครับแล้วก็นำมาถ่ายทอดเพราะผมเป็นสายปฏิบัติซะมากกว่าส่วนมากถ้ามีอะไรที่ผิดพลาดยังไงก็ต้องขออภัยนะครับแต่ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับวิธีการคำนวณก็คือเอาน้ำหนักตัวสมมุติว่าผมหนักเจ็ดสิบซึ่งตอนนี้ไม่ได้ชั่งครับไม่รู้ว่าหนักเท่าไหร่สมมุติว่าเจ็ดสิบนะครับหารสองนะครับ แล้วก็คูณ สองจุดสอง คูณ สามสิบ จะเท่ากับ สองจุดสาม ลิตรอ่าอันนี้ของผมนะ คือปริมาณน้ำที่ต้องกินต่อวัน สองพันสามร้อย มิลลิลิตร สองจุดสาม ลิตรนะครับ การคำนวณไม่ยาก พอคำนวณเสร็จท่านต้องกินให้ได้ตามปริมาณที่คำนวณสำหรับวันนี้ผมก็มีข้อมูลที่จะมานำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับที่รับชม